ก็ไม่อยากจะแอคอะไรให้มากครับน้องๆดำทมินมาแล้วฮะกับรถคันใหม่ของช่องโคตรเอา Racing นะครับผมวันนี้ผมจะให้ดูเนื้องานนะครับทุกชิ้นเลยนะครับเท่าที่เราจะซูมเข้าไปดูได้นะครับว่ามันจะคมชัดและเงาฉ่ำขนาดไหนคุณผู้ชมตอนนี้ใกล้ไปฮะว่านี่นี่ดูงานดูงานไม่ใช่ดูกูนี่นะครับดุมเราเบิกศูนย์มาแท้นะครับผมนะอ่า เบิกมาแท้นะครับเป็นดุมหน้าเวฟร้อยสิบไอตรงรุ่นนะครับก็จะเป็นดุมตัว สายไม้เนาะอ่าส่วนซี่ลวดนะฮะทุกคันผมจะใช้ซี่ลวดแบบนี้นะครับเป็นซี่ลวดตัดลมผมไม่พูดแล้วกันว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับแต่ให้ดูนะครับข้อดีหนึ่งเลยนะครับของซี่ลวดนี่จะพูดเรื่องซี่ลวดก่อนเลยนะครับหนึ่งเลยนะครับคือมันเบานะครับน้ำหนักหนึ่งเส้นนะฮะจะเบากว่าของธรรมดาถึงหนึ่งกรัมนะครับแล้วนับดูมีกี่เส้นนะ โอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเรามาอ่านคอมเมนต์คลิปล่าสุดเลยนะครับเพราะว่าคลิปก่อนเราให้น้องๆเขาทายสวิงอาร์มเราใช่ไหมอาจารย์ขออ่านคอมเมนต์แรกก่อน <laughs> มงกุฎแน่นอนผมก็ใช้อยู่โคตรทนใส่มาสองปีกว่าแล้วครับ
ไม่เป็นอะไรเลย
ไม่เป็นไรเลยเหรอคุณ ภัทรกรนะ
อืม
พวกนายก็ตาดีเนาะมันก็มีมันมันมันก็มีช่วงมือเราหลุดออกจากโลโก้นะ
อืม
สงสัยมันไป stop ดูอาจารย์
จริงด้วยว่ะ
เออตอบถูกนะเนี่ยตอบถูกคนแรกเลยนิวกรเหรออาร์มตัวเก่าถ้าพี่ไม่ใช้มาให้ผมใช้ก็ได้นะ
ผมผมจะเอาไปต่อพ่วงแต่
ไม่อันนี้ต้องให้ช่างปี้นะช่างปี้จะไปต่อพ่วงกูก็งงนะเอาสวิงอาร์มย่นไปต่อพ่วงเออแล้วมันเป็นตัวถอยหูโช้คด้วยนะ
เออ <laughs>
คนตอบเต็มเลยฮะมงกุฎมงกุฎโอ้โหก็ถูกต้องครับผมดำคลองเตยเดี๋ยว ไอไอไอบุญกรชัยนา ดำคลองเตยมันมีอาร์มย่นเอ่อหูถอยเหรอให้น้องเองมาจากโลกไหนวะเนี่ยไม่มีนะแต่สวิงอาร์มเอ่อระยะเดิมแล้วก็สวิงอาร์มยืดหนึ่งนิ้วนะถ้าเป็นของเอ่อ ดี เค ที ขอดูที่พูดถึงเอ่อที่เราคืนทรงมาเป็นอาร์มเป็นเป็นเอ่อทรงเชงวัยรุ่นโครงไก่นะครับน้องๆก็บอกว่าสวยครับแล้วก็ไปแข่งกันคอมเมนต์ที่หนึ่งที่สองที่สามจาน
เออ
เออเห็นเยอะเห็นเยอะเห็นเยอะที่ผมอยากจะพูดนะครับคือพอผมเปลี่ยนทรงปุ๊บพอผมมาเป็นอาร์มยืดอาร์มยาวปุ๊บก็จะไปแบบเฮ้ยพี่ทำ ทรงแว้นหน่อยอะไรเงี้ยคือต้องบอกว่าบอกก่อนว่าถ้าเกิดถ้าเกิดผมเอ่อผมไปดาวอาร์ม ดี เค ที หรือว่าอาร์มที่เขาทำทรงแว้นมาปุ๊บแล้วชุดหน้าผมมันเป็นเอ่อตัวดัมเบรกใช่ไหมผมว่ามันก็ไม่ค่อยแจ่มไงมันมันไม่เต็มกราฟนึกออกไหมมันต้องใช้งบนิดหนึ่งนะก็เลยคืนมาเป็นทรงวัยรุ่นโครงไก่นะเพราะว่าเรามีโปรแกรมที่เราจะไปทำกองเลดลำบากพี่ปออีกแล้วนะฮะตอนนี้ผมก็ยืนขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวใครจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่วิวใช้ล้อของอะไรเนี่ยมันทนว่าเนี่ยมันปั๊มอยู่นะอาจารย์ไม่รู้กล้องเห็นเปล่านะ เนี่ย ของอะไรเอ้า อะไร
เฮ้ยเหมือนมีตัวฝุ่นเดินอยู่แถวนี้ว่ะกล้องมันชัดเกินว่ะ
โอ้โหเกิน เป็นล้อเอตองนะครับ เราไปทำสี powder coat นะครับ เดิมทีมันเป็นสีอะไรปะกูก็ลืม สีอะไรวะ อ๋อ สีชมพูขอบ หนึ่งจุดสี่ นะฮะ เป็น
Can I get a
เรียบ เออ หน้าหลังเลยนะครับ เราเป็น หนึ่งจุดสี่ นี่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 เขาเขียนไว้อยู่จาน เราโชว์กล้องเทพเราไว้ที่จานอีกทีนึงดิ เนี่ย J หนึ่งจุดสี่ศูนย์คูณสิบเจ็ด นะฮะ ซีรีส์เจ็ดริม นี่
อ๋อ
ก็คือซีรีส์เจ็ดก็หมายถึงว่าเกรดอลูมิเนียมซีรีส์เจ็ด นะฮะ
ต่อไปนี้ทดสอบความทนโยนลงไป
เฮ้
เฮ้ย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 
ยถ้ารับไม่ได้นี่ฮาเลยนะ
หาเลยสูงด้วย
เออ
เออ
เอาชุดล้อประมาณนี้
อ่ะ
นะเดี๋ยวดูล้อหลังกันบ้างนะครับเนื้องานก็จะช่ำๆแบบนี้นะ ถ้าเกิดใครแบบทำสี powder coat เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองเอามือแบบปัดฝุ่นนิดนึงนะ แล้วพื้นมันเป็นสีสีดำเดี๋ยวเราต้องเอายกขึ้นให้มันลอยๆหน่อยนะ เออ นี่นี่
พี่บิวมันจะมีสีดำด้านใช่ไหม
สีดำด้าน
กับดำเงา
อ๋อใช่ใช่ใช่ทำได้เหมือนกัน จะเงาจะด้านคือทำได้หมดเลยครับทุกคน ส่วนดุมหลังนะครับ ต้องบอกว่าเป็นงานแท้รุ่นนะครับ ไม่ใช่งานเบิกศูนย์นะครับ ให้ดูเนื้องานนะ ใครอยากได้ดุมราคาถูกตอนนี้ เออติดต่อพี่ฟี่มาก็แล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามีดุมหน้าหรือเปล่านะ ตอนนี้ดุมหลังไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นงานแท้ในรุ่นนะครับ อืม
คือ
ไม่มีแบรนด์
อ๋อแค่ในรุ่น
อ่าเป็นงานของน้องเขาผลิตเอง
อ
อ่า ก็เลืยแบบเอาเอามาลองใช้ดูนะฮะ
ม
เออ ช่ำๆแบบนี้เลยทุกคน สีมันจะต่างจากพวกเอ่องาน ทู เค เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีของ Powder Coat คือมันได้ความทนทานนะฮะ ไม่ไม่หลุดไม่กรุดไม่ก่อนง่ายนะครับ อันนี้ขออนุญาตแบบ แบบแง้มๆให้ดูเนาะ ขี้เกียจห่อไง คือตอนนี้เรายังไม่ได้ประกอบนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้า ถ้าถ้าอะไรชิ้นใหม่มาทันเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะ
มันจะไปทรงไหนวะทีเนี้ยมันทำไมชิ้นดำเยอะจังวะ
เออ ผมให้น้องๆคอมเมนต์ถ่ายก็แล้วกัน เฮ้ย กูเคยพูดไปแล้วนี่
เคยหลุดไปละ
จำได้ป่ะ จำได้ป่ะแต่ทรงผมมันจะแปลกๆแปลกๆหน่อยนะครับ ดูเรื่องงานครับทุกคน อ๋อเช็ดออกหน่อย นี่ฮะ บางโซ่นะครับ เป็นของเอ่อ ร้อยยี่สิบห้าปาวาน นะฮะ มันก็จะมีเหลี่ยมมีคมมากกว่านะครับ บางโซ่พวกเวฟร้อยสิบไออ่า บางโซ่ประมาณนี้ แล้วอีกชิ้นหนึ่งอยากจะโชว์ให้ดูขี้เกียจแกะประจานนี่แหละข้อดี ของสี powder coat เอาแง้มดู อ่า
อืม
เป็นอาร์มกล่องของประวานเหมือนกันนะครับ อืมคือถ้าใครไม่มีงบก็ไม่ต้องเบิกศูนย์แท้ก็ได้
แม่มันใหม่จนหน้าหมันไส้ว่ะมันไม่มีรอยเลยวะ
ใช่ไหม มึงคิดดู เอ้ย อย่าถามหารอยดิ
<laughs>
<laughs> มึงจะโยนมันทิ้งยังไงเนี่ย เออ คือมันฉ่ำมากเลยทุกคน แต่ใครไม่มีงบก็ไปสามารถไป เออเบิกเบิกของเทียมได้ แต่มันค่อนข้างที่จะ ก้องแก๊งหน่อยนะครับ น้ำหนักก็ค่อนข้างแบบต่างกัน
เบากว่าเหรอพี่บิว
ใช่ ถ้าเป็นของเทียมน่าจะเบากว่า ถ้าเป็นของแท้ก็จะหนักหน่อยนะฮะอันนี้แผงคอผมก็ไป
โอ้
powder coat มาเหมือนกันนะทุกคน นี่นะฮะ พอทุกคนยันแผงคอ
เออ
คุณพระจะเอาใหม่ไปไหน
แต่ แต่ก็ไม่เห็นหรอกพอพอใส่อะไรเต็มก็ไม่เห็น
มันจะเห็นได้ไงล่ะบางคนบังไปหมดแล้ว
เออ
เออไม่เห็นไม่เห็นแต่ไม่เป็นไรคือเราจะเอาให้ใหม่ทุกจุดไงและนี่ชิ้นนี้พี่ปอขึ้นมาเลย
ชิ้นโต
นี่ชิ้นโตของเรา มึงว่ากูลงทุนไหมคันนี้
ลงทุนห่อนะเออใช่
อ่าใช่ครับผมลงทุนห่อนะครับเป็นการห่อที่เหนื่อยมากเลยไม่ใช่ฮะสีฮะลงทุนพ่นสี powder coat ยันโครงครับน้องๆใหม่ทุกจุดนะฮะ เดี๋ยวเร็วๆนี้เราอาจจะไปพ่นแบบน้องเฉาก๊วยอะไรเงี้ยเป็นสีแดง powder coat อะไรเงี้ยเออถ้าอยากให้ทำก็คอมเมนต์มาก็แล้วกันนะครับถ้ากดถูกใจเยอะผมก็อาจจะทำตามคอมเมนต์ก็ได้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกก็แล้วกันนะฮะว่าอยากให้ทำอะไรผมก็ไป ดูดคอมเมนต์มาแล้วก็มาทำคลิปให้ทุกคนดูนี่แหละอันนี้ ว่างนะฮะก็เลยอยากจะอัปเดตให้ดูว่าเอ้ยคันใหม่ไปถึงไหนแล้วส่วนเรื่องเครื่องนะฮะเรา ขอ ไม่บอกก่อนเพราะว่าเรายังไม่มั่นใจว่าเราจะทำสเต็ปอะไรนะครับเพราะค่อนข้างคันนี้ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเยอะไม่ใช่ทรงเชงแน่นอนนะครับอืมมาดูใกล้ๆนะครับเรื่องงาน powder coat ที่ช่างฟี่รับอยู่นะครับก็จะเป็น ช่ำๆแบบนี้เลยนะครับนี่คือยังไม่ได้เคลือบเงาเอ้ยยังไม่ได้เคลือบน้ำยาเคลือบเงานะฮะก็เป็นแบบสี powder coat ช่ำๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีเขาเรียกว่าสารอะไรเคลือบเลยนะฮะ เป็นอย่างนี้เลยนะครับตอนนี้เรารออะไรมาเพิ่มเติมนะครับอืมเราก็ขึ้นขึ้นล้อขึ้นอะไรไว้รอนะครับพออะไร กล่องนั้นนะฮะมาถึงปุ๊บเราก็จะอ่าเป็นโครงเข็นแล้วทีเนี้ยอ่าเป็นโครงเข็นแล้วเราก็จะได้เห็นแบบรูปร่างคร่าวๆนะฮะ
สายฟงสายไฟ
โอ้ยมีมีของเก่ามี
อืม
สายไฟ อยู่ใส่วะ
แต่งไหมสายไฟแต่งไหม พ่นสีพ่นอะไรไหม
เฮ้ยสายไฟไม่ต้องแต่ง โอ้โหมึงจะเอาโอ้โหไม่น่ารอดว่ะ
<laughs> เออ
เออเราก็อาจจะแบบเออล้างล้างทำความสะอาดเออเก็บแบบไล่ฝุ่นไล่คราบอันเก่าออกนะเพราะว่าคันนี้อย่างที่บอกมันเคยเข็นลงน้ำมาก่อน
อืม
นะครับมันค่อนข้างที่จะกังโคตรๆพอสมควรนะครับก็จะเป็นคันที่ใส่อาร์มแดงนั่นแหละที่เราโยกมาใส่น้องฉกก๊วยเราอะ
คันนั้นน่ะเหรอคันเนี้ย
คันนั้นแหละ
โอ้โหแทบดูไม่ออกเลยใหม่
คันสีส้มอ่ะอืม
ใหม่จัด
ไม่จัดนะครับแต่ขออภัยด้วยนะครับวันนี้เราอาจจะไม่ได้ประกอบให้ดูนะครับแต่ให้ดูคร่าวๆว่ามันจะไปในทิศทางไหนของคันนี้
สเต็ปไหนอืม
อ่าสเต็ปไหนทรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์ทายกันมานะครับว่าชุดสีตอนนี้เรามีเอ่อ body เนาะ เฟรมที่มันเป็นสีดำล้อที่มันเป็นสีดำท่อนล่างที่บางชิ้นเป็นสีดำนะฮะน้องๆคิดว่าจะไปสีไหนดี
เฟรม คือพี่วิวมีสีดำสีขาวชมพู
ใช่ขาวชมพู
ต้องไม่ซ้ำแน่นอนที่คิดว่านะ
ก็คิดไว้ในหัวอยู่แต่อยากลองอ่านคอมเมนต์ดูไง
อืม
เอออยากลองอ่านคอมเมนต์ดูว่าน้องๆจะไปใน way ไหนไป way เดียวกันหรือเปล่าจะไม่มีชิ้นดำธรรมดานะบ้านเราไม่มีชิ้นดำธรรมดานะบ้านเราต้องเป็นชิ้นดำคาร์บอนเท่านั้นเบิกศูนย์มาแท้ทุกชิ้นนะครับต้องว่าอย่างนี้นะแล้วบางคนอาจจะ เออว่า พูดถึงบางโคลนโหเอ้ยก่อนจะปิดคลิปนะพูดถึงบางโคลนนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาคาร์บอนมาก่อนแป๊บนึงกัน เอาคาร์บอนมาก่อนดีกว่า บังโคลนไว้ทุกคน เราอาจจะใช้บังโคลนตัวนี้นะแต่ว่า เราตัดไปแล้วว่ะ
อ้าว
<laughs> ก็อาจจะใช้ได้ไว้ทุกคน นะเราก็จะโยกบังโคลนของน้องเฉาก๊วยนะครับมาใส่รถคันใหม่ของเราเออมันไม่ได้ใช้ไงน้องเฉาก๊วยนึกออกไหมมันเป็นโครงไก่ไงเรามันติดทรงเชงท้ายจรวด
ดูด้านหลังเลยพี่วิวอะไรก็ไม่รู้ดูดิ
เออเยอะแยะไปหมดนะ
อะไรก็ไม่รู้ทุกคน
อันนี้เราลื้อออกไว้ไงอาจารย์
ดูดิ
เออเราลื้อออกไว้
ของเล่นพี่วิวอ่ะ
อืม
ไออันนี้คือที่นอนนะที่นอนประจำแกนะแกแกจะนอนกับไอ้ตรงเนี้ย
<laughs> เออ
เออ
มันเป็น feel แบบว่า นอนกับรถยังไงก็มีความสุขไงเราอยู่กับสิ่งที่แบบมันมีความสุขไง
คำคมต้องมาแล้ว
นะ ถ้าไม่มีว่ะเฮ้ยนึกไม่ทันว่ะเออเอาไว้คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับอัปเดตคันใหม่อย่างที่บอกนะครับรับรองว่าคันนี้ออกมา โอ้โห พี่แม่งโคตรสวย ต้องมีแน่นอนนะครับคือเราจะเราเราจะทำแบบ โอ้โห โนหนึ่งของประเทศเหมือนเดิมนะครับน้องๆเป็นทรงที่ไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับความสวยไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับความลงตัวไม่เหมือนใครแน่นอนนะฮะและอีกอย่างหนึ่งคือลายไม่เหมือนใครแน่นอน
เพราะช่องเรามันเด่นที่ไลน์นะช่วงนี้
ถูกต้องนะฮะเออเดี๋ยวไปถึงเอ่อ เวลานั้นเราค่อยมาตัดสินใจกันอีกทีว่าเราจะไปทำ ลายไหนนะฮะน้องๆชอบลายไหนนะฮะเราก็จะดูแต่ละคอมเมนต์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 เอามารวมกันเป็นคันนี้ โอเค ฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ คันใหม่ของช่องโคตรเอา รับรองรับประกันว่าสวยแน่นอนแล้วก็ฝากงานของช่างฟี่ด้วยนะครับงาน powder coat นะครับไม่ว่าจะเป็นล้อรถออโต้หรือชิ้นส่วนอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถทำ powder coat ได้ช่างฟี่รับอยู่เดี๋ยวให้พี่ปอขึ้นไว้ให้นะครับโปรไฟล์ของช่างฟี่ทีเด็ดปากหวานนะฮะ และโอเคสุดท้ายแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะใครตั้งชื่อให้มัน ช่างฟี่สีพ่นไฟ
ยังตามหาตัวอยู่ถึงทุกวันนี้
ยังตามหา ใช่ใช่ยังตามหาอยู่ อ่ะโอเคใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยใครเป็นคนตั้งชื่อคอมเมนต์บอกด้วยไปแล้วสวัสดีครับ โอ้ย มันฉ่ำว่ะอาจารย์โน่ แล้วเราจะฉ่ำไปไหนวะเนี่ย
อย่าลืมกดติดตามให้ช่องโคตรเอา Racing ด้วยนะครับปื๊ด
เพจโคตรเอา Racing ของแท้ผู้ติดตาม สองจุดแปด แสนขึ้นไป นอกนั้นของปลอม ระวังกันด้วยนะปื๊ด สติกเกอร์โคตรเอาสุดเฟี้ยวในตะกร้า TikTok โปรโมชั่นลูกค้าใหม่ก่อนหมดเขต ฟรีไปเลยแผ่นแรก